Eco Car เกียร์ธรรมดาสุดประหยัด ครับพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ มีรถมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Eco Car สุดยอดความประหยัดครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ Suzuki Ciaz นะฮะ 1.3 GL นะฮะ ปี 2018 คันนี้รถใหม่มากนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตแอโรพาร์ทรอบคันนะครับ มาพร้อม ท่อคู่ฮะ เสาอากาศแต่งมีสปอยเลอร์หลังเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ รถสวยสภาพนางฟ้าครับ เดี๋ยวเชิญดูรอบๆคันเลยครับ คันนี้ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เป็นเครื่อง 1.3 นะครับ เครื่อง 1,300 GL นะครับ สามารถเติมน้ำมันตัว E20 ได้นะครับ เป็นรถ Eco Car ที่ ไซส์บอกได้เลยนะครับว่าเป็นไซส์ที่ไม่ Eco เลยนะฮะ ค่อนข้าง เป็นรถที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่มากนะครับ เทียบเท่ากับรถพวกกลุ่ม Luxury Car เลยนะฮะ ค่อนข้างกว้างนะครับ นั่งสบายเหยียดขาได้เลยนะครับ คันนี้ วิ่งมาไม่เยอะนะครับ 40,000 กว่ากิโลนะฮะ2 ปีกว่ารถนะครับ รถคันนี้ยังไม่มีการทำสีมาฮะมีรอยนิดหน่อย อยู่ตรงสเกิร์ตหน้าแค่นั้นเองนะฮะ เดี๋ยวถ้าลูกค้า ชอบ ตกลงซื้อ เดี๋ยวเราจัดการปรับสภาพให้ฟรีนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูภายในกันเลยครับ คันนี้เป็น กระจกไฟฟ้านะฮะ ปรับข้างกระจกไฟฟ้าได้นะครับ วิ่งมา 48,400 กิโลนะฮะ เกียร์ธรรมดานะครับ ประหยัดแน่นอน แล้วก็คันนี้ มาพร้อม ถุงลมนิรภัยนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ คู่หน้า แล้วก็นี่ดูกันเลยครับ พลาสติกห่อยังไม่แกะเลยนะฮะ ครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ในห้องเครื่องนะครับ คันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ที่นี่รับประกัน จำหน่ายเฉพาะรถสวยนะฮะ ลูกค้าได้รถที่ดีไปแน่นอนนะครับรถไม่มีทำสีไม่มีแกะมานะครับ เดิมๆ ทั้งคันนะครับคันนี้เป็น ระบบ เบรกนะครับ ABS นะฮะ พวงมาลัย power นะครับ คันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ แล้วคันนี้ยังมีนะครับ มีนี่เลยครับ book service นะฮะ ติดกับตัวรถมาด้วยนะครับ เช็คระยะยังไง ระยะกี่กิโลเช็คอะไรบ้าง สามารถตรวจสอบได้หมดนะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเราขายเพียง 309,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ งวดเพียง 5,600 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 7 ปีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้ามา ซื้อช่วงนี้นะครับจะมีโปรช่วยผ่อนอีกนะครับลดไปอีก 1,000 นะครับ งวดเหลืออยู่แค่ 4,000 นิดๆนะครับ สนใจก็ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับที่ศรีลุงคาเซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่หรือได้ทุกสาขานะครับ หรือลูกค้าจะติดตามดูในช่องทางแฟนเพจนะครับ รถยนต์มือ2ศรีลุงคาเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ World Wide Web นะครับ ศรีลุงคาเซ็นเตอร์ .com นะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ศรีลุงคาเซ็นเตอร์ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบการรีวิว รถ Eco Car สุดแสนประหยัดนะครับราคาเบาๆคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับขอบคุณครับ